คุณเอเอสวัสดีค่ะมา มาทานข้าวกันนะคะ คนที่เขาออกไปถ่ายงัวสนุกสนานกันนะเขายังไม่ได้ทำกับข้าวกินกันนะย่าก็เพิ่งจะเข้ามาเมื่อกี้นะ เออแต่ป้าแถวบ้านกินแล้วนะคะปี อืม อร่อยนะคะปี อัปเดตนะคะ นี่ฮะ ฝนฟ้า หรือเราจะไปทุ่งนาข้าวดี อืมสิ จะไปดีกว่าเนาะ ทางนี้ นะ ฝนตกทั้งคืนเลยนะปีแต่ตก มากตกน้อยตกตอนไหน ก็ไม่รู้นะคะปีเนาะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดบ้านยูทูบเบอร์นะคะ โอ้ นี่นะคะไอ้ลงมา นี่นะคะ ลูกปลาก็ได้ตากฝนนะ แต่จะอยู่ด้านหน้านะพี่ อยู่ด้านหน้ากันหมด มืด ไปแล้วนะสงสัย เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะตอนนี้ก็ สายแล้วนะคะพี่ ตอนนี้เราอัปเดต นี่นะคะเราจะเอาน้องวัว มาไว้ตรงนี้นะคะพี่ เราต้องเก็บ เก็บเก้าอี้ เก็บของเยอะแยะนะคะมันเยอะมากนะคะ นี่นะคะ มองเข้าไปนะคะมันเยอะ ฝนตกเยอะนะน้ำไหลแบบนี้ อืม นี่นะคะ แล้วเราจะไปดูน้องงัวกันนะคะพี่ ต้นนี้หักได้ยังไง ต้นกระถินหักได้ยังไง เอฟ ซี เสียงใครไลฟ์สดอยู่พุ่น ไปแล้วนะ ไปนะคะดูนะฮะ เขาทำคลิปกันอยู่ตรงนี้นะพี่ นี่นะฮะ ได้นะคะ เขาทำคลิปกันอยู่ตรงนี้ นี่นะ ไปแล้วนะพี่
เดินทางปลอดภัยเด้อน้องแอนป้านะคะบ่าวมืดนะคะ
ค่ะ วู้บ่ามืดล้างรถซะเจ๋วเลย
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
บา ส
เดินทางปลอดภัยเด้
นะ
อค่ะ
อืม
เด็กนักเรียนพร้อมเลยค่ะ
อืม
โอ้ ใหม่เอี่ยมเลย
จ้ะ
น้ำมนต์ถามแม่แม่
ว่า เออ
แม่ไปกับใครก็ไปกับพี่แอนนั่นแหละก็จะมีใคร
อืม
เหรอ กับกับมืดนั่นแหละจ้ะ
เออ ไป
เป็นห่วง
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ก็เป็นห่วงแม่
สวัสดี
ให้ดูแลให้ดูแลเจ้า บุญรอดบุญบุญเหลือบุญรอด
บุญเหลือกับบุญรอด
เคลียร์ไปไหนวันนี้
แล้วก็ไปเคลียร์ครัวที่ ข้างบ้านลุงพันธุ์
ครัวครัวเก่า
ครัวเก่าว่าจะเอาบุญเหลือบุญรอดเข้าไปอยู่ได้ไหม
จ้า อืม
อืม
ก็อยู่รอแต่ว่าบ่อมืดไม่อยากให้เอาไว้ตรงนี้เพราะว่ามัน มันอันนี้อยากเอาเข้าไปไว้ทางด้านบนแต่ว่ามันก็จะทำไม่ทัน ต้องเอาไปไว้ตรงนั้นก่อน ก็ดูก่อนว่าป้าบอกว่าถ้ามีช่างก็จะให้ช่างเขามาทำเอสพอได้อยู่พอมันอยู่นะไม้ไม้นะ
จ้าเออแบบว่าว่าพอที่จะให้หลบหลบฝนหลบ
อืม
เออ
หลบแดด
หลบพอหลบฝนหลบแดดพอได้อยู่
เออ จ้า
อืมอืม
นะแต่ว่ามืดนะอยากให้เอาไปไว้พูน
เพราะว่า
บ้านย่าชิ
ถ้าเกิดว่าฝนตกเนาะ
บ้านย่าชิมันบอกนะ
ถ้าเกิดว่าฝนตกก็จะได้เอาฟางอะไรเผื่อซื้อฟางซื้ออะไรก็นะเอาเอามาให้เขากินก่อนตอนฝนตกอะนะ
เออถ้าว่าอยู่นี่นะมันใกล้บ้าน มันใกล้บ้านคนมันต้องอยู่แบบ
เออ
มันต้องอยู่แบบเป็นกระท่อมแล้วก็ได้ดังไฟดังอะไรให้แบบงัวมันจะอยู่กับใกล้คนมันก็ไม่ได้
อืม
แมนโอ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันเหมือนอยู่ใกล้คนเนาะ
อืม อยู่ใกล้คนมันต้องอยู่มันต้องอยู่ไกลๆแล้วก็ต้องทำฟางให้มันแล้วก็ต้องดังไฟให้มันอะไรให้มัน
เออ อืม ใช่
อืม
มันก็จะเป็นแบบนั้นงัวน่ะ
เออ เหมือนที่เขาเลี้ยงใน
เออเหมือนเขาเลี้ยงในใช่เหมือนเขาเลี้ยงใน
ที่บ้านนอกอะไรอย่างนี้เนาะ อืม
ไปนี่นะ
อ่ะ
โอ้
ตอนนี้ป้าไทยบ้านก็
โห
เมื่อเช้า
มา
เมื่อเช้าป้าที่บ้านไม่ได้มา
ไม่ได้มานะคะ
ไม่ได้มานะไม่ได้มาดู
เออก็เลยยังไม่ได้ถ่ายกับเขา
ไม่
<laughs> มี เอฟ ซี ได้ไลฟ์สดบอกว่าพาไปดูน้องหน่อยบอกโหตีสี่พาไปดูได้ยังไงนะ
พาไปดูน้องหน่อยพาไปดูน้องหน่อย
เออมันยังไม่แจ้งเนาะเออ
เออเอาฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วเอฟ
นี่นะคะ นี่นะคะนอนอิ่มหนำสำราญนะคะลุกแล้วเจ้าคนสวย
ซี โอ้ นี่นะคะ
เจ้าบุญบุญรอดนะไอ้นี่บุญเหลือ
บุ แม่บุญเหลือน้องบุญรอด
แม่บุญเหลือ
เอ
ลูกบุญรอดนะคะโอ้นะ
อเอา ฝนตกแล้วไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
อ่า เออ
ไม่ได้ไปข้างนอกแล้วนี่นะฝนตกทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่ นี่นะ สวัสดีครับ
เออ
งัวสะอาดมากเลยนะคะพี่
เออ
สวยถูกชะตานะ
สวยด้วย
เอฟ ซี บอกว่าสวยถูกชะตามากเลยนะคะ
เอาลูบลูบหัวเขาหน่อยลูบหัวเขาหน่อย
อ่ะ นี่ รูปให้รูปเหรอ
ทำความคุ้นเคยทำความคุ้นเคย
เขาให้รูปเหรอไม่กล้า เพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงงัวนะคะเคยแต่เลี้ยงควายจริงๆนะ
เออ
ป้าที่บ้านเคยเคยเลี้ยงควายนะ
เหมือนกันเหมือนกัน เออเหมือนกันเราก็เลี้ยงแต่ควาย
แต่ไม่เคยเลี้ยงงัวที่แถวบ้านไม่มีงัวนะคะมีแต่ควายไถนาไม่รู้ว่างัวไถนาหรือเปล่า
เออ
งัวไถนาไหม
ควายไถนา
ไม่แล้วถามว่างัวเขาเขาไถนามันไม่เคยเห็นนะ
ไม่ไม่ไม่
เนาะเห็นแต่ควายไถนาไม่เคยเห็นงัว
เออ
ไถนานะคะแต่บางครั้งก็เคยเห็นนะ ตอนที่แถวบ้านอ่ะเขาจะเอาเอาเอามันลากเกวียนกลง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 แถวบ้านเป็นเด็กๆเคยเห็นอยู่ตอนนั้นอ่ะเออแต่ตอนนี้ยุคไฮเทคมันเยอะแล้วนะ
เออเออเออ
ก็เลยไม่เห็น
อ่ะ ฝนตกเด้อนอนอยู่ในนี้ก่อน
อ่ารู้ไหม รู้ไหมเจ้าบุญเหลือเจ้าเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย
โชคดี
เจ้าดังไปทั่วโลกเลยนะเออทางอเมริกา
ดังทั่วโลกอีก
ทั่วโลกเลยอ่ะ
ดังทั้ง
ไปหมดเลยทั้งโลกเลยนะฮะโอ
เขาเรียกว่าดังดัง ดังดัง้
ย
ดังดัง
นี่นะฮะโอ้ดังข้ามประเทศเลยนะ
ดังข้ามประเทศ อืม
ประเทศไหนที่มี เอฟ ซี อยู่เขาก็
เออ
รู้หมดนะฮะนี่นะ
เออ
ว้าว หน้าแดงมันทาแป้งเลยนะ เอฟ ซี มันทา
วันนี้สวัสดีจ้า
บัก บักอะไรนะมัคคาร่าเลยนะคะเอฟ
วันนี้วันนี้เจ้าไม่ได้กินหญ้าหรือเปล่าวันนี้
ซี อ่ะคลิปนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะอยากดูบุญรอดบุญเหลือบุญเหลือบุญรอดคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ